สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของผู้ติดตามหรือว่า follower ของ TikTok นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะผมเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ SPESMM ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมจะเป็น QR code ด้านล่างด้วยสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะผมเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับคลิกเข้ามาแล้วผมกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะเพื่อนๆติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนมาลงชื่อก็ใช้กันได้เลยนะครับ กดกลับไปที่สู่หน้าแรกก่อนนะครับผม มากดลงชื่อเขาใช้ตรงนี้ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเขาใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็ได้นะผมกดลงชื่อเขาใช้ไปได้เลยนะครับ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์มันก็จะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยนะ เลื่อนลงมาด้วยเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลื่อนหาในส่วนของหมวดหมู่เพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะผม แล้วก็จะเจอในส่วนของบริการนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายบริการให้เพื่อนเลือกเลยนะเลือกในส่วนของบริการที่เพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผม ในส่วนของคำอธิบายนะผมอย่าลืมอ่านกันด้วยนะผมอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเพื่อนมาในส่วนของลิงก์ได้เลยนะไป copy ลิงก์โปรไฟล์เพื่อนอยากจะเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะผมเป็นโปรไฟล์นี้นะผมตอนนี้ผู้ติดตามของผมนะครับผมอยู่ที่ 41 คนเท่านั้นเองนะครับก็ copy ลิงก์ด้านบนนี้นะผมแล้วก็ไปกดวางลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มสัก100 คนเลยแล้วกันนะผมแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะผมในระหว่างที่รอนะผมเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยละกันนะอันนี้ส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้จะเป็นวันที่นะผมเลขรหัสออเดอร์จะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะอะไรละเอียดต่างๆจะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะผมด้านขวาสุดตรงนี้ก็เป็นสถานะรอดำเนินการนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะอันนี้ส่วนของเมนูบริการนะโอ้ยบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเรานะผมเมื่อสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมี4ช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code True Money Wallet 2 อ่างเปา Wallet หรือว่า Crypto Currency นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR code ละกันนะใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วกดจ่ายได้เลยนะขึ้น QR code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะอันนี้ส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลยนะผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะผมก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งให้กับเราเลยนะอันนี้ส่วนของเมนูรับของขวัญนะเพื่อนๆสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆได้ที่เมนูนี้เลยนะครับ กดวางลิงก์ใส่จำนวนที่ต้องการกดรับของขวัญได้เลยนะจะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆออกมาที่เมนูนี้ได้เลยนะ กรอกรายละเอียดต่างๆ ไปที่เว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้กรอกรายละเอียดต่างๆ ไปนะผมแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วกดส่งตัวไปได้เลย หรือเพื่อจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์คลิกเข้าไปจะเป็น QR code ด้วยเพื่อสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับผม ตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนของ TikTok นะผมเพิ่มยอดผู้ติดตามผมน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะขอไปเช็คดูก่อนนะครับผมต้องขอกด refresh ดูเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ 40 ผู้ติดตามก็กด refresh ดูนะครับผมยังไม่เพิ่มขึ้นมานะผมเดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งนะผมพอเว็บไซต์เขา run ตามคิวแล้วเราแล้วผมก็รอสักพักหนึ่งนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ ยอดผู้ติดตามของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมแล้วที่ผมรอมาสักพักหนึ่งแล้วนะผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมก็ไม่นานมากนะผมแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะผมยอดผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะผมสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ SPESMM นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรต่างๆให้เพื่อนๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ